ทำความเพียรในการอ่านจนในที่สุดเกิดอะไรขึ้นไหมสอบติดราชการหน่วยงานอะไรสักอย่างซึ่งมันอยากได้มากด้วยสอบติดเนี่ยมันปีที่ในปีที่มันเปลี่ยนแปลงจนแล้วมันเล่าให้อาจารย์ฟังซึ่งก็ดีใจด้วยเนี่ยเรียกว่าการสร้างเหตุถูกต้องไปวิ่งมูมา10 ปีทำไม่สำเร็จแต่วันหนึ่งเลิกมูแล้วกลับมาตั้งใจอ่านหนังสือจบเลย ทุกอย่างสอบได้ดังนั้นคนที่สอบติดคือคนที่มีความขยันหมั่นเพียรมันไม่มีใครสอบติดเพราะฟุกนะ มันไม่มีนะคำว่าฟุกมันเป็นความสามารถของเราล้วนๆมันเป็นการทำตามลงมือทำด้วยความเพียรตั้งใจอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนทำข้อสอบเก่าๆจนที่สุดเราสามารถสอบติดสอบผ่านได้ เนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลดังนั้นกำลังใจไม่มีมีแต่ความจริง เราอย่าไปเที่ยวหากำลังใจที่ไหนขอให้หาความจริงไปที่ตั้งว่าความจริงคือตั้งใจอ่านมากเท่าไหร่ตั้งใจทำข้อสอบมากเท่าไหร่ตั้งใจในการทำเรื่องเก่าๆข้อสอบเก่าๆมากเท่าไหร่แล้วเราทำได้เกินกว่า 80% 90% นั่นแหละเป็นกำลังใจที่สุดว่าเฮ้ยเราใกล้เวลาแห่งการสอบติดเข้ามาทุกทีเพราะอะไรก็เราทำข้อสอบเก่าได้สำเร็จ มันเป็นตัวทดสอบได้เลยไม่จำเป็นต้องไปหาใครพยากรณ์ไม่จำเป็นต้องไปดูดวงร่างทรงว่าเราจะสอบติดปีนี้ไหมเราสามารถพยากรณ์ตนเองได้เลยว่าเราจะสอบติดกพ.หรือสอบไม่ติดกพ.ด้วยข้อสอบเก่า ทดสอบทำดูสิเกินกว่า90คะแนนไหมทำ3ครั้งเกินกว่า90คะแนนทุกครั้งมึงสอบติดแน่ไม่ต้องกลัวยังไงก็รอดนั่นแหละวิธีการพยากรณ์ที่แม่นยำที่สุดไม่ต้องเสียเงินสักบาทใช้ความสามารถศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่นั่นแหละกำลังใจที่สุดเรามั่นใจได้เลยว่าเราจะสอบติดครั้งนี้แน่เพราะมันเดินมาสู่จุดที่เราทำข้อสอบได้อย่างผิดน้อยมาก แล้วจะยิ่งเกิดกำลังใจมากขนาดไหนยิ่งเกิดกำลังใจดีมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งเราเข้าไปทำข้อสอบแล้วมันทำได้หมดทุกข้อมันตอบได้หมดแล้วทำข้อสอบไวมากนั่นแหละยิ่งเป็นตัวการันตี เราจำไว้คนทำข้อสอบเร็ว ไม่ใช่เพราะมันมั่ว คนทำข้อสอบเร็วแล้วข้อสอบได้นะ ไม่ใช่ทำเร็วคือกามั่วไม่ใช่นะต้องทำได้คือเราทำได้แล้วทำได้เร็วมากอ่านปุ๊บเจอคำตอบอ่านปุ๊บเจอคำตอบพวกเนี้ยแสดงว่าเตรียมตัวตัวเองมาดีคนทำข้อสอบเร็วจะไม่นั่งอ่านวนไปวนมาวนไปวนมานั่งพิจารณาข้อสอบไม่เพราะอะไรเพราะเขาเตรียมตัวเองมาอย่างดีเห็นปุ๊บตอบได้ปั๊บเหมือนอาจารย์ตอบคำถามอาจารย์ฟังปุ๊บอาจารย์ตอบได้ปั๊บเลยเพราะอะไรเพราะอาจารย์เตรียมตัวเองมาอย่างดี ดังนั้นคนทำข้อสอบเป็นอ่านมาอย่างดีเตรียมตัวเองมาอย่างดีสอบติดสอบได้มันเห็นข้อสอบปุ๊บมันจะตอบได้เลยแต่ทำไมบางคนเก่งมากแต่ทำข้อสอบนานไม่ใช่ว่าเขาทำช้าเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เขากลับไปย้อนอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งว่ามีข้อไหนที่เขาตอบผิดตอบพลาดเพราะตอบเร็วเกินไปหรือเปล่า เพื่อนอาจารย์สมัยเรียนม.ปลายเป็นติวเตอร์สอนอาจารย์สมัยเรียนม.ปลายตั้งแต่ม.4 มันสอบได้เกรดเฉลี่ย 4.00 ทุกเทอมปัจจุบันเป็นเภสัชและรวยมาก ขับสามารถซื้อรถสปอร์ตขับได้ตั้งแต่จบปริญญาตรีใหม่ๆอ่ะเก่งขนาดไหนด้วยแล้วกันมันเก่งทั้งทำโลกเก่งทั้งการศึกษาและเรียนเก่งการทำงานเก่งจริงหมดทุกเรื่องเลยแล้วรู้จริงทุกเรื่องเก่งโคตรเก่งมาก ปรากฏว่าพอเวลามันทำข้อสอบอาจารย์ถามมันว่าทำไมนั่งออกข้อสอบรอจนเวลาหมดถึงออกข้อสอบถึงเดินออกจากห้องสอบอาจารย์ถามมันทุกครั้งอ่ะมันเป็นคนที่ออกจากห้องสอบช้าที่สุดแต่ได้เกรดเฉลี่ย 4.0 มันตอบอาจารย์ว่าไม่ใช่ว่ามันออกมันไม่ใช่ว่ามันทำไม่เสร็จมันทำเสร็จไปตั้งนานแล้วไม่ มันเข้าห้องสอบมันกาแป๊บเดียวมันฝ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 นมันเสร็จตั้งนานแล้วแต่มันแค่ตรวจสอบว่าสิ่งที่มันทำมันอ่านอีกรอบหนึ่งว่ามันทำจบมันทำถูกทุกข้อไหม อาจารย์ก็ถามว่าละมันมีข้อแก้มันบอกไม่มีก็ทำอันแรกจบมันแค่ย้อนกลับไปตรวจปรากฏว่าตรวจดูอ่านใหม่แล้วลองทำใหม่คำตอบก็ยังเป็นคำตอบเดิมเพราะมันมั่นใจตั้งแต่ครั้งแรกที่มันทำแล้วว่ามันเป็นความรู้ที่มันได้มาจากตำรับตำราที่มันศึกษาเล่าเรียนมาจนมันสามารถตอบทุกอย่างได้อย่างแม่นยำจากการที่มันศึกษาด้วยตัวมันเองจากการที่มันอ่านหนังสือเล่าเรียนมาจนมันประสบความสำเร็จในปัจจุบัน เห็นไหมคนที่มันมีความแม่นยำในการทำสิ่งอะไรก็แล้วแต่เวลามันเห็นปุ๊บมันสามารถเข้าใจได้เลยมันสามารถรู้เลยว่าอันนี้คืออะไร ใครมีความแม่นยำในการดูกระเป๋าแบรนด์เนมบ้าง เวลาเราซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาเอามาเปรียบเทียบกันวางซ้ายขวาสองอันน่ะแยกออกไหม แค่ตาเห็นป๊าดเดียวยังออกเลยใช่ไหม เสื้อปลอมเนี่ยของอาจารย์เนี่ยระบาดเยอะมากเลยเสื้อคนตื่นธรรมเนี่ยเสื้อปลอมบานเลย อาจารย์เนี่ยเป็นคนทำเสื้อเองทำไมอาจารย์จะไม่รู้ว่าอันไหนปลอมอันไหนจริงอาจารย์เนี่ยมองไปก็รู้แล้วอันไหนปลอมอันไหนจริงแต่แค่อาจารย์ไม่พูดแค่นั้นเองอันนี้ปลอมอันนี้จริงเห็นหมดอ่ะเพราะเราจำได้เพราะเราเป็นคนผลิตขายเองทำไมเราจะไม่รู้มองไปป๊าดเดียวรู้เลยเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าอันเนี้ยปลอมไม่ต้องเอามานั่งขอดูใกล้ๆหน่อยไม่ต้องดูเพราะเราเป็นคนผลิตถ้าเรามั่นใจมันจะเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนไปหมดเนี่ยเพราะอะไรเรียกว่ารู้จริงดังนั้นวิธีการสอบกพที่สุดคืออะไรทำให้ตัวเองรู้จริงในเรื่องที่ตัวเองจะสอบถ้าตัวเองรู้จริงในเรื่องตัวเองจะสอบเวลาสอบมันจะไม่เกิดความประหม่าอะไรเลยมันจะมีแต่ความมั่นใจเดินเข้าห้องสอบมั่นใจในการเดินออกจากห้องสอบมั่นใจโดยการดูคะแนนของตัวเองมันจะมั่นใจไปหมดทุกอิริยาบถเพราะอะไรเพราะเราเตรียมตัวมาอย่างดีนี่คือกำลัง